สวัสดีครับ พบกับร้าน KB Air Service นะครับ วันนี้จะพามาดูรถตู้นะครับ Camper Van นะครับ ลูกค้านำแอร์มาให้ติดตั้งนะครับ ครับลูกค้าต้องการติดบริเวณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยึดติดกับพื้นรถเลยนะครับ เพื่อที่จะให้แอร์มันส่งเข้าไปข้างหลังได้นะครับ ลักษณะการติดตั้งจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับจะตั้งอยู่กับพื้นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้แอร์มันส่งไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปติด ตู้ปิดอีกทีหนึ่ง เสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาใส่เข้าช่องนี้ ท่อน้ำทิ้งเดี๋ยวเดินให้เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวติดแอร์แล้วนะครับ สรุปแอร์ที่ลูกค้านำมามันรั่วนะครับ ก็เลยเอาของที่ร้านเปลี่ยนแทนไปเลยนะครับ นี่ครับก็ได้แอร์ใหม่เลยครับ ใช้ยาวๆไปเลย อันนี้เปิด volume นะครับ volume ความเย็น test ลมออกดีครับ ความเย็นเย็นฉ่ำ พัดลมมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ ปรับเลยได้เลยโอเค ขาตั้งแอร์ก็ยึดกับพื้นรถเลยนะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าไปปิดตู้อีกทีหนึ่งก็ เป็นอันเรียบร้อยครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปวัดอุณหภูมิกันดูนะครับ อุณหภูมิก็ตัดอยู่ที่ 9 องศานะครับ อันนี้เป็นระบบเดิมนะครับ ไม่ได้ฟื้นฟูระบบใหม่นะครับ ท่านใดที่สนใจนำรถเข้าซ่อมหรือติดตั้งแอร์นะครับ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ